มีลายเสืออยู่สองตัว น้ำไม่ได้อาบ ที่นอนตายอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นลูกอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเป็นเม็ดกลมๆใส่ถุงพลาสติกมาวางไว้เลยนะแล้วเนี่ยตัวเนี้ยไปกินแล้วก็นอนตายอยู่นั่นเลย มีเยอะมาก
แต่พี่ก็ถ่ายรูปทุกรอบเนาะ
ถ่ายรูปไว้ทุกรอบ พี่ด้วยไงพี่ก็ไปนอนก็ไม่อะไรเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปปิดตู้กันเดี๋ยวเพราะว่าหมาก็มันจะเข้ามาเข้าเนี่ย ตัวเนี่ย โดนมาสองครั้งแล้วคือไปวิ่งเล่น เขาก็ไปวิ่งเล่นแล้วก็ไปกินที่เขาวางไว้น่ะ ครั้งแรกก็ช่วยไว้ได้ ครั้งที่สองก็ช่วยไว้ได้อีกเพราะว่าเราเห็นแต่ถ้าไม่เห็นก็คงจะตาย เนี่ยตัวเนี้ยเป็นบูเทเรีย แก่แล้ว พี่บอกแม่ปกติพี่ก็ลามมาพี่บอกแม่ไปปล่อยเสือหน่อยมันร้อนพี่ก็โทรมาบอกแม่แม่ก็ปล่อยเพราะนี่พอตอนค่ำพี่มาพี่เรียกอะไรก็ไม่เห็น
อืม
เพราะพี่ก็เช้าพี่ก็มาเดินหาพี่ก็รู้เลยว่ามันจะ ไปบ้านหลังนู่นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันพี่เก็บไปเป็นถุงเลยเอาใส่ถุงมาวาง
ทำไมมันถึงเป็นเม็ดอย่างเงี้ยล่ะพี่มันเป็นยาอะไร
มันเป็นก้อนใหญ่นะแต่หมามันกัดแล้วมันเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นเม็ด บริเวณ มันคืออะไร มันมีกลิ่น ที่หมามันแบบดมเราอยากกินอ่ะ
มันเป็นตัวยาละเน็ตแล้วห่อเลยกับแป้งมัน
ใช่ เขาใส่ถุงพลาสติกเลยนะแล้วก็ เราก็รีบเอามันไปกินไข่ ปอกไข่มันถึงไม่หายถ้าพี่ไม่เห็นมันคงตายเลย มันพี่เก็บไปเป็นถุงเลยเอาใส่ถุงมาวาง
ทำไมมันถึงเป็นเม็ดอย่างเงี้ยล่ะพี่มันเป็นยาอะไร
มันเป็นก้อนใหญ่นะแต่หมามันกัดแล้วมันเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นเม็ด บริเวณ มันคืออะไร